วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่งเด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมหาไปด้วยกันการดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวรอกลั่นคันโก่งทุกคนนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับการตกหน้าดินนะครับวันนี้พาพี่น้องมา เปิดอ่างนะครับผมอ่างห้วยเมี่ยงนะครับผมนะวันนี้ผมมา ปักหลักค้างคืนนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับผมสิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมอ่ะ มาปักหลักในค่ำคืนนี้เลยก็จะ เลยลงเหยื่อไปเลยนะครับเนาะมาสร้างที่พักกันก่อนนะครับเพราะว่าหน้านี้หน้าฝนนะครับเนาะก็ต้องสร้างที่พักให้มัน มั่นคงแข็งแรงหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนำ หัวเชื้อ มะกรูดหวานกับลำหอมรอกลั่นมาเหมือนเดิมนะครับนี่หัวเชื้อมะกรูดหวานอ่าอันนี้เครื่องถุงนะครับผมใส่ไปแล้วนะครับเก็บไว้ตั้งแต่ เกือบสองเดือนที่แล้วนะครับเนาะตั้งแต่ทริปสุดท้ายของละนะครับที่มาอ่างห้วยเมี่ยงนะครับเนาะอ่ะลืมไปนะครับใครนะครับใครที่สนใจนะครับ กับผ้าใบนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นะครับเต็นท์สนามนะครับเวลาไปตกปลาคือกันนะครับหรือ เป็นงานคุมรถนะครับคุมรถเก๋งรถกระบะ รถพ่วง รถหกล้อนะครับผมก็ได้งานใหญ่งานหน่อยมีหมดนะครับผมติดต่อไปที่รัชยาผ้าใบนะครับเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับหัวเชื้อมะกรูดหวานกับ ไส้ไก่รอกลั่นนะครับ กับหัวเชื้อมะกรูดหวานนะครับกับลำหอมรอกลั่นนี้นะครับเนาะจะสร้างผลงานให้พี่น้องได้รับชมหน่อยรายบันไดติดตามในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ อัตราส่วนก็ไม่ยากนะครับพี่น้องครับกับผมก็จะค่อยใส่ใส่ไปอย่างที่แหละครับไม่ได้ใส่หลายนะครับเนาะเพราะว่าจะค่อย เอาน้ำใส่ข้างหน้านี้นะครับ ใส่เฉพาะที่จะปั้นเหยื่อลงไปนะครับอัตราส่วนมันก็คือ นะครับลำหอมรอกลั่นห้ากิโลกรัมนะครับต่อ หัวเชื้อมะขวิดหวานหนึ่งถุงนะครับแล้วก็พี่น้องจะไปใส่ส่วนผสมอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับผสมมีแค่นี้นะครับสูตรของผมนะครับที่ผมทำจำหน่ายนะครับลำหอม รอกลั่นห้ากิโลกรัมหรือหกกิโลกรัมก็ได้นะครับต่อหัวเชื้อมะขวิดหวานหนึ่งถุงนะครับ ถ้าผู้ใดอยากใส่กินอ่อนนะครับก็ ผสมหัวเชื้อมะขวิดหวานใส่ลงไปนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วนะครับเพราะลำมันหอมอยู่แล้วนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยว ใส่เอ่อใส่ไก่รอกลั่นตะขอท้ายนะครับแล้วก็อีกตะขอนึงก็ใส่เกี่ยวเม็ดโฟม นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวผสมเหยื่อแล้วก็ตีเหยื่อลงนะครับมาติดตามรับชมครับ นี่รัชยาผ้าใบนะครับกับทรงผ้าใบมาให้ใหม่นะครับผืนใหม่เลยอ้าวขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรัชยาผ้าใบนะครับ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะครับที่เลี้ยนน้ำกันมานะครับ ก็ยังบ่ลืมมูลืมพวกนะครับส่งผ้าใบมาให้ต่ออย่างต่อเนื่องนะครับผืนใหม่ขอบคุณหลายๆครับผมรัชยาผ้าใบนะครับสั่งกันไปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากได้งานแบบใดเกี่ยวกับงานผ้าใบนะครับสั่งไปได้ครับผม อ่ะลงเบ็ดเสร็จนะครับสี่โมงแรงพอดีนะครับเนาะ มาตั้งแต่เอ่อเกือบสิบโมงแล้วนะครับสิบโมงเช้านะครับเนาะมาทำที่พักกันอยู่นะครับเนาะสี่โมงแรงนะครับพี่น้องครับเป็นเวลาที่เหมาะนะครับเนาะส่วนมากมันก็จะกินตอนเช้ากับตอนแรง นะครับเนาะตอนกลางวัน ทั่วไปมันก็กินปะไป นะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะ ตัวแรกมาแล้ว ว่าตัวเป็นโลครับพี่น้องครับ <laughs> ปลานิดหน่อยครับนะครับเนาะ อ้าวฝนก็จะมาแล้วนะครับย่างมาแรงแล้ว ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะเอาปลานิดหน่อยเก็บไว้ก่อนเอาไว้ทำกับเขาวนะครับ กินไส้ไก่รอกลั่น อ้าวพี่น้องครับมาแล้วครับถึงหัวแล้วนะครับเนาะ เมฆฝนนะครับเมื่อนี้เมื่ออื่นนะครับเนาะ ก็จะเจอฝนอย่างที่ไปตลอดนะครับเนาะ ปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับพี่น้องครับ ก็แล้วแต่โชคนะครับเนาะ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อที่สองแล้วนะครับเนาะตอนนี้ผมก็ สั่งนะครับ ที่นอนนะครับเนาะนี่เป็น เตียงนะครับ <laughs> เตียงธรรมชาติ นะครับเนาะ บ่อยากพกมาหลายอย่างนะครับมันพลุงพลังนะครับเนาะ เห็ดนี่ก็ เรียบร้อยเขาก็เผานี่เลยนะครับเป็นฟืนเป็นเอียงไป นะครับเนาะขนมากก็หลายมันจะมาหลายทริปอยู่ครับพี่น้องครับก็เลยทำไว้นอนเลย นะครับเนาะเดี๋ยวเอาที่นอนมาปูก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กางมุ้งครับเนาะ ฮ่านี่แหละครับพี่น้องครับที่นอนนะครับเนาะ <laughs> นอนแบบ พานป่าครับพี่น้องครับ ใช้ชีวิตแบบพานป่านะครับอยู่ผู้เดียว นะครับ เตียงนอนก็บ่ต้องเอามานะครับ เฮ็ดแบบนี้เลย นะครับเนาะ แต่ก็ยังดีครับมีผ้าใบของรัชยาผ้าใบนะครับเนาะ นี่ ผืนไม้ก็เอาไว้ มุงทั้งหัวครับบ่ให้ฝนสาดนะครับเนาะ คาดว่าจะเจอฝนแน่นอนครับมื้อนี้ <laughs> เจอฝนกันแน่นอนนะครับ โอเค อยู่คนเดียวสู้กันต่อไปครับพี่น้องครับ
ต้องเอาเรือไปห้องไหนกันแน่
แม่ อ่ะอรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับได้นวลจันทร์มาหนึ่งโตนะครับเนาะใส่กำลังพอดีลาบ นะครับเนาะอ่ะนวลจันทร์ปล่อยไม้รุ่นนี้นะครับเนาะกินไส้ไก่ลอกลั่นอ่ะตัวแรกของ น่าจะเป็นของทิพย์เลยมั้งครับนี่ <laughs> ฝากด้วยแล้วกันนะครับลำหอมลอกลั่นกับไส้ไก่ลอกลั่นครับ ตัวนี้ปลานิ่นเป็นโล่ครับพี่น้องครับ <laughs> ปลานิ่นโอ้ยรู้ซ้ำ เฮ้ย เอาช่วงเช้านี่ก็ กินเรื่อยๆนะครับเนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้เป็น นะครับกับเขาก่อนนะครับเนาะอ่ะโอเคเก็บแต้มกันต่อครับ ช่วงเช้านี่นะครับก็จะเป็นอาหารง่ายๆนะครับเนาะเป็น อ่า อาหารญี่ปุ่นนะครับเนาะ <laughs> เอ้าปลาก็กินแล้วครับเนาะดองแดงดองแดงอยู่นะครับเนาะเริ่มมากินตอนเช้านี่นะครับเนาะเมื่อวานก็สงสัยว่ามันจะ ยังบ่หูอาหารเทียนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวปลาน้อยกินละปล่อยไปก่อนนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวต้มมาม่านะครับใส่ เนี่ยครับปลากระป๋องนะครับเนาะ สดน้ำมันฮ้อนครับพี่น้องครับเอาโอเคเดี๋ยวรุ่นปลาไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวต้มมาม่ากินนะครับ อาหารง่ายๆนะครับเนาะ ช่วงที่กินมาม่าอยู่เมื่อกี้นี่ก็สอยขึ้นมาอีกตัวนึงครับเป็นปลานิ่นหน่อยคือเก่านะครับเนาะอ่ะอากาศกำลังดีครับบ่ฮ้อนนะครับฝนตกปล่อยๆโอ้สุดยอดครับบรรยากาศอยู่นี่ นะครับเนาะเพื่อนๆนักกีฬาตกปลาก็ มานะครับมากันเรื่อยๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ธรรมดาครับก็เว้นระยะห่างกันนะครับอยู่ไผอยู่มั่นนะครับซุ่มไผซุ่มมั่นนะครับบางทีแหละครับก็เว้นระยะห่างกันนะครับเนาะ จะได้ปลอดภัยจากโควิดครับพี่น้องครับเอาโอเคเดี๋ยวเก็บแต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อุ้ย เฮ้ย กระโห้ว่ะเฮ้ย กระโห้ เฮ้ย ไอ้โห้ไอ้โห้ เฮ้ยใหญ่เว้ยเฮ้ยตัวนี้ เป็นปลากระโห้นะครับรุ่นเครื่องโล่นะครับเนาะ เป็นปลากระโห้ตัวเล็กนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่ ราคาแพงนะครับตัวปลากระโห้ถ้าตัวใหญ่นะครับเนาะ นี่ยินข่าวว่าเขาเอาไปเลี้ยงนะครับ กิโลละห้าร้อยนะครับถ้ารุ่นยี่สิบสามสิบโลขึ้นไปนะครับเนาะ อ่ะกระโห้อีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องครับเข้าสู่สี่โมงแรงนะครับเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็ เป็นแกงหน่อไม้นะครับเนาะนี่ หน่อไม้ก็หาอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับหาอยู่เทิง นี่แหละเทิงดอยนี่แหละครับเทิงภูเขานี่แหละนะครับเนาะหากินแบบง่ายๆนะครับ แกง หน่อไม้ โอ้ของสดๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ยหวานครับ ปลาก็บ่ค่อยกินปานใดดอกนะครับเนาะแต่ปลาน้อยก็ ตอดเรื่อยๆนะครับซึ่งปลาน้อยนี่หลายนะครับปลากระโห้ได้มาตัวหนึ่งมันจันทร์ นะครับอ่ะตอนนี้กินแกงนอครับพี่น้องครับนี่ข้าหมอเลยฝดบุ๊บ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  อืม สุดยอดครับพี่น้องครับ อืม หวานครับน้อย น้ำใหม่ปลาสดๆหวานหวาน อืมโอเคครับเดี๋ยวรุ่นปลากันต่อนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวแรงก่อนนะครับเนาะ อ่ะอรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับทุกคนครับมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายนะครับที่จะปักหลักถ่ายทำให้พี่น้องได้ ชมกันนะครับเนาะเดี๋ยวช่วงกาแฟเสร็จนะครับก็จะนะครับลงเหยื่อแล้วก็ รุ่นปลาไปนะครับออกมื้อนี้ละนะครับวันสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวได้บ่ได้ก็จังเขาว่ากันครับถ้าบ่ได้ก็เดี๋ยวทริปหน้าก็มาแก้มือใหม่แต่มื้อนี้ยังมีโอกาสอยู่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวรุ่นปลากันรุ่นปลากันต่อในมื้อนี้นะครับเนาะ มาเร็วๆ โอเค อ่ะไม่ตัวนึงครับพี่น้องครับเป็นนวลจันทร์นะครับผมใส่ คือเก่าครับใส่รับแขกนะครับเนาะ อ่ะตอนนี้กินไส้ไก่นะครับ เอานวลจันทร์กับไส้ไก่นี่มากหลายนะครับเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอีกผลงานอีกตัวหนึ่งนะครับลำหอมรอกลั่นกับไส้ไก่รอกลั่นครับ อ่ะใกล้จะเที่ยงแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ้าวอยากนอนครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ กินแต่กาแฟ <laughs> ตากับข้างอย่างอื่นกับแข็งนะครับพี่น้องครับ <laughs> ขิ้งแข็งครับ ตั้งแต่นั่งครับนอนครับ ได้กินกาแฟนะครับช่วงบ่ายๆนะครับเนาะช่วง จักโมงแล้วนี่บ่ายโมงวะบ่ายโมงกว่าบ่ายสองโมง นะครับเนาะ อ่ะมีเวลาอีกจักบอกกี่ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะเก็บ สัมภาระนะครับกลับบ้านกันนะครับถือว่ามาเปิดไม้ นะครับผมหลังจากที่อ่างห้วยเมี่ยงปิดมา เดือนกว่าๆนะครับเกือบสองเดือนนะครับเนาะอ่ะมาลองเชิงกันก่อนนะครับสำหรับทริปนี้ได้บ่ได้ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับเนาะก็กินไปหลายตัวอยู่ครับไทยให้พี่น้องได้รับชมบ่ท่านนะครับเนาะกินแล้วมันหลุดนะครับเนาะสัญญาณดังไปประมาณสองสามเทื่อนะครับกินแล้วก็หลุดกินแล้วก็หลุดไป เอาไปยังครับพี่น้องครับบ่ต้องบอกถึงมันกินกาแฟก่อน <laughs> เดี๋ยวเขาว่ากันนะครับเนาะ สดชื่นครับพี่น้องครับลุยกันต่อ อ่าเอ้ย ก็ต้องวันป่าใหญ่เฮ้ยเนาะปลาตะเพียนหน่อยพี่น้อง <laughs> ปลาตะเพียนหน่อยเอาอย่าเอาไว้ทอดนะครับเนาะทอดทอดไอ้ ร่วมกันครับที่ได้นะครับอยู่ในกระชังนะครับเนาะเอาตะเพียนก่อนจะจากกันไปครับผมกิน ไส้ไก่รอกลั่นนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวทอดปลาตะเพียนกินกันนะครับผม อ้าวพี่น้องเอ้ยล่มคักล่มแน่ครับมื้อนี้มันล่มมัดมือเลยครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็ยังล่มอยู่นะครับเนาะ โอ้ คุณนะสายย้อนมดเบ็ด อ้าวพี่น้องบ่เสียเวลาครับ ได้เวลาสแต็กแดกปลาทอดแล้วครับ เออ นี่กินข้ากระทะเลยพี่น้องเอ้ย ของมันแซ่บของมันสด นี่ ม่วนคาถาก่อน <laughs> พ่วง <laughs> โอ้ปลาสดๆใหม่ๆครับพี่น้องครับเอ้า ก่อนจะกินปลาสดๆนะครับตกปลามาสองมือสองคืนนะครับผมยาแก้แอวนะครับกับแก้วจากธรรมชาติครับพี่น้องครับ ทางตรงไม่ต้องอ้อม <laughs> ตะเพียนทอดสดๆครับพี่น้องครับ อืม โอ้ แซ่บให้แซ่บเหลือ หวาน โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลำลากันไปก่อนนะครับทริปนี้อาจจะเป็นทริปที่แบบว่าชิวๆง่ายๆนะครับบ่ได้หวือหวาอย่างมากมายนะครับเนาะเพียงแต่ว่ามาเปิดอ่างในรอบใหม่นะครับของห้วยเมี่ยงนะครับเนาะยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ Subscribe นะครับติดตามช่องรอกลั่นของกงกันด้วยนะครับหมายหน้าจะพาพี่น้องไปไหนหรืออาจจะมา ซ้ำหมายนี้ก็ได้นะครับเนาะติดตามกันไว้แน่นะครับเนาะพอกันหมายหน้านะครับพี่น้องครับฝากไว้ด้วยนะครับครับสำหรับ ผลงานของเหยื่อรำหอมรอกลั่นนะครับหัวเชื้อมะขวิดหวานนะครับแต่ว่าท่านใดที่สนใจมะขวิดสูตรหนึ่งสูตรสองก็ยังมีขายกันอยู่นะครับผมส่งให้ได้เรื่อยๆนะครับเนาะพี่น้องครับ โอเคทริปนี้ ลำลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับพี่น้องครับออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคนเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ